สวัสดีครับ สวัสดีครับสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ พังฟ้าใสแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ แปด สี่ แปด สอง ห้า นะครับ อากาศ บ่ายแก่ๆ ก็อากาศยังไม่ร้อนก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับก็ ปล่อยให้ช้างกินหญ้า กินดีครับผม อากาศไม่ร้อน ตอนบ่ายๆเนี่ย ไม่ค่อยกินเลยครับ เพราะว่าอากาศร้อน พากันวิ่งเข้าหลบแดดหมด แล้วก็พาไปลงน้ำ กลับขึ้นมาก็มากินหญ้าต่อครับ กินดีเลยครับ อาจจะเจอหญ้าที่ถูกปากบ้างครับ ว่าช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วก็หญ้าก็จะแห้ง ตายกันเยอะนะครับ จะแห้งตายก็ ไม่ค่อยมีหญ้าให้ เลือกกินเท่าไหร่ครับ นานๆจะมาเจอหญ้าหงอนไก่ ซึ่งเป็นอาหารโปรดของช้างนะครับ กินดีเลยครับ แม่ฟ้าใสก็เลือกที่จะกินเถาวัลย์นะครับผม เด็กๆก็ถอนหญ้ากิน ตามแม่แม่ป้าป้านะครับ เอาฟ้าเอาถอย ถอย เอาถอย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  ถอย ถอยนะ ถอย เอาแสนเอาแสนถอย ถอย นี่ ถอย แก้วแก้วถอยแก้วแก้ว พาน้องช้างมากินหญ้าตามธรรมชาตินะครับ พาเดิน ท่องไพรครับ พาเดินป่า จะได้ออกกำลังกายในตัวนะครับผมเพราะว่าเป็น อ่า เคยมี แม่ฟ้าใสเนี่ย ไม่ได้เดินออกกำลังกายก็ ท้องผูกนะครับถ่าย ไม่ออกครับ ท้องอืดไปนอนอยู่โรงพยาบาล สองเดือนเต็มนะครับ ถอยแก้วถอยถอย ถอยแก้ว อะไรต้องพาเดินครับ เป็นการบริหารลำไส้ บริหารร่างกายในตัวครับ เด็กๆก็จะได้แข็งแรงครับผม ออกกำลังกาย ถอยนะถอยถอย ถอยถอยลุงถอย แขนถอย แหม ฟ้าถอย ไม่เข้าพวกครับ ชอบเดินกินคนเดียวครับแม่แก้วตา ถอยถอย ถอยเนาะ ฝั่งนู้นข้างหลังจะเป็นหญ้าสดๆหน่อยครับไม่ชอบกินครับ ชอบมาถอนหญ้าแห้งๆกินครับ ถอยละถอย ถอย ถอยแสนถอย ถอย เฮ้ เฮ้แสน ถอยพาถอย แต่ละเชือกก็ชอบไม่เหมือนกันก็จะเดินไปกันคนละที่ครับผม ต้องเดินตามเดิน นี่ไปเรื่อยๆครับ เอาเอา ทำอะไรอยู่นู่นคนเดียวครับ เออลุงเอ้ย ลุงเอ้ย ลุง ลุง เลยเข้าไปแล้วนั่น ไปไหนไปไหน ตรงนู้นก็จะเป็นน้ำมูลนะครับผม มันมีน้ำอยู่ใกล้ๆครับร้อนก็ลงไปเล่นเลยครับ แต่ว่าถ้าไม่ ไม่มาเลี้ยงก็ ไม่ได้นะครับ แต่นี่มีแต่ป่าอยู่คา ถ้าไม่มาเลี้ยงก็ เล่นของเขาหักหมดครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณ สำหรับการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเรานะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ